สาส์นแห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เรื่อง สำรวจสมบัติแห่งจิต ในความรู้อันกว้างใหญ่ของมนุษย์ มีเพียงจำนวนไม่มากนัก ที่ให้ความสนใจและศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของจิต ที่ยังคงเป็นปริศนา และน่าสนใจให้กับผู้ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพชีวิต จิตสำนึกและจิตใต้สำนึก มันคือแก่นแท้ส่วนหนึ่งของจิต ในการดำรงอยู่ของชีวิต แต่ก็ยังห่างไกลจากคำจำกัดความ และความเข้าใจที่ชัดเจน การเจาะลึกเข้าไปในส่วนลึกของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เผยให้เห็นขอบเขตของความซับซ้อนอันลึกซึ้ง ระหว่างวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และจิตวิญญาณ เรามาเริ่มต้นเดินทางเพื่อไขความลับของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติ กลไก และผลกระทบอันลึกซึ้งที่มีต่อชีวิตของตัวเรา ในขณะที่โลกเต็มไปด้วยความซับซ้อนและปริมาณข้อมูลที่มากมาย การเข้าใจถึงจิตสำนึกเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และมีความสำคัญอย่างยิ่ง มันเป็นสิ่งอัศจรรย์ของสมองที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจอย่างสมบูรณ์ จิตสำนึกเป็นองค์ประกอบสำคัญของการเป็นมนุษย์ที่แตกต่างจากสัตว์อื่นๆ มันเป็นต้นกำเนิดของความรู้สึก ความคิด และพฤติกรรม ต่อความสังเกตของตัวเราและโลกที่เราอยู่อย่างน่าสนใจ ในชีวิตประจำวันของเรา คำว่าจิตสำนึก เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยๆ ในการพูดถึงความตั้งใจ ความรับผิดชอบชั่วดี หรือความรู้สึกนึกคิด และการไตร่ตรองด้วยเหตุผล จิตสำนึกมีหน้าที่เป็นส่วนร่วมในการประมวลผลของสมอง ที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ การมีสติ และการเข้าใจทางสังคม มันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ การรับรู้ความคิด และการตอบสนองต่อความรู้สึก จิตสำนึกเป็นส่วนหนึ่งของจิต ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของสมอง ที่จะสามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ แต่มันเป็นขบวนการที่เกิดขึ้นจากความรู้สึก ผ่านการรับรู้ด้วยระบบประสาทสัมผัสทั้งห้า คือหู ตา จมูก ลิ้น กายใจ ที่ทำให้เราสามารถรับรู้ มีความรู้สึกนึกคิด มีการตัดสินใจจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งด้านดีและด้านลบ ทั้งของตัวเราและผู้อื่น มันเป็นส่วนที่ทำให้เรามีความตระหนักถึงผลของพฤติกรรม ช่วยให้เรารู้ว่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ ผิดถูกชั่วดีอย่างไร จึงเป็นส่วนสำคัญที่เชื่อมโยงกับความเข้าใจ ทั้งของตัวเราเอง ผู้อื่น และสังคม ดังนั้น การเข้าใจถึงการทำงานของจิตสำนึก จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการพัฒนาและเติบโตของชีวิตในทางที่ดีขึ้น จิตสำนึกทำงานผ่านกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากสมอง เช่น การมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส การสัมผัสที่ผ่านทางร่างกายหรือจิตใจ จนเกิดการประมวลผลทางความคิด และสร้างความรู้สึก สามารถทำงานได้เป็นอย่างดี เมื่อเราให้ความสำคัญกับการฝึกฝน และการพัฒนาด้วยการมีสติ มีสมาธิ หน้าที่หลักของจิตสำนึก คือคัดกรอง คิด วิเคราะห์ หาเหตุผลต่างๆ ผ่านระบบประสาทสัมผัส โดยไม่เก็บข้อมูลใดๆทั้งสิ้น แต่จะส่งข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการยอมรับ ทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ข้อมูลหรือประสบการณ์เหล่านั้น จะถูกส่งไปให้จิตใต้สำนึกเป็นผู้เก็บข้อมูล บันทึกข้อมูลไว้ ในฐานความทรงจำถาวรของจิต แล้วแสดงออกมาทางพฤติกรรมต่อไป จิตสำนึกทำงานเมื่อเราตื่นลืมตา และหยุดทำงานเมื่อร่างกายนอนหลับพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตาม หรือสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่า จิตสำนึกทำงานในขณะที่ร่างกายตื่นตัวอยู่เท่านั้น และด้วยข้อมูลที่มากมายมหาศาลนี้ จิตใต้สำนึกคือฐานข้อมูลแห่งจิตขนาดใหญ่ ยังคงเป็นเรื่องลึกลับที่อยู่ในพื้นที่แห่งความมืด และความลับของจิตภายในของมนุษย์ ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่อยู่ในส่วนลึกที่สุดของจิต แต่จิตใต้สำนึกมีพลังที่น่าทึ่ง และมากมายมหาศาลที่มนุษย์ส่วนใหญ่ยังไม่เคยรู้จัก และเข้าใจอย่างเต็มที่ ที่ซ่อนอยู่ในโลกภายในของเรา อันเป็นกุญแจสู่การพัฒนา ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจของเราเอง จิตใต้สำนึกเป็นเหมือนแหล่งสะสมความคิด ความรู้สึก ความทรงจำที่เก็บข้อมูลแบบข้ามภพข้ามชาติ เป็นคลังข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งเก็บรวบรวมความรู้ ประสบการณ์ และความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของชีวิต มันสร้างและจัดเก็บความจำในรูปแบบของภาพ ความคิด ความรู้สึก และความสัมพันธ์ทางอารมณ์ ซึ่งมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเรา มันเหมือนกับผู้กำกับหลังเวทีในชีวิตของเรา ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อกำหนดรูปแบบการกระทำ พฤติกรรม สภาวะความคิด อารมณ์ และปฏิกิริยาอัตโนมัติ ลองจินตนาการว่า จิตใจของคุณคือภูเขาน้ำแข็งทั้งลูก จิตสำนึกคือส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งที่มองเห็นได้เหนือน้ำ แสดงถึงความตระหนักรู้ ความคิดที่เกิดขึ้นทันทีของเรา จิตสำนึกทำงานด้วยสมองซีกซ้าย คือใช้ตรรกะ เหตุผลต่างๆ และมีศักยภาพเพียง 7% ในทางกลับกัน จิตใต้สำนึก เป็นส่วนล่างของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ ที่จมอยู่ใต้พื้นผิวน้ำ ซึ่งส่งผลต่อทิศทางและการเคลื่อนไหวของภูเขาน้ำแข็งที่เปรียบเสมือนจิตใจของเรา โดยที่เรามักไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกทำงานด้วยสมองซีกขวา คืออารมณ์ ความเชื่อ ความศรัทธา และมีศักยภาพมากถึง 93% วิธีการทำงานของจิตใต้สำนึก จะรับข้อมูลต่อจากจิตสำนึกที่ผ่านการคัดกรองและเกิดการยอมรับของจิตสำนึกมาแล้ว จิตใต้สำนึกไม่วิเคราะห์หรือตัดสินใดๆ แต่กลับยอมรับและเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นความจริง ซึ่งหมายความว่า แม้แต่ความเชื่อผิดๆ หรือการรับรู้ที่เราไม่ตั้งใจก็ตาม จิตใต้สำนึกจะเก็บข้อมูลทั้งหมด โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะผิดถูก ชั่วหรือดีก็ตาม และทำหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีเวลาหยุดพัก เพราะจิตใต้สำนึก คือสัญชาตญาณ คือสัญญาณเตือนภัยภายในตัวของเรา เมื่อเราเผลอคิดวนไปวนมา คิดซ้ำๆ พูดซ้ำๆ ทำซ้ำๆ จนเกิดการตอบสนองอัตโนมัติ ในการสร้างนิสัยและสัญชาตญาณของมนุษย์ คุณเคยสังเกตบ้างหรือไม่ เมื่อคุณขับรถออกจากที่ทำงานเพื่อกลับบ้าน โดยไม่คำนึงถึงเส้นทาง คุณเหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง จะเลี้ยวซ้ายหรือขวาโดยอัตโนมัติ ด้วยสัญชาตญาณ นั่นคือตัวอย่างหนึ่งในการทำงานของจิตใต้สำนึก ที่ผ่านการทำซ้ำๆ จนเกิดพฤติกรรมที่เป็นความเคยชิน เป็นนิสัยเป็นต้น จิตใต้สำนึกมีบทบาทสำคัญในการกำหนดนิสัย พฤติกรรม และแม้กระทั่งสุขภาพของเรา เช่น หากใครบางคนมีความเชื่อในจิตใต้สำนึกว่า เขาไม่ดีพอ ความเชื่อนั้นจะแสดงออกมาถึงการด้อยค่าตัวเอง ไม่เก่งพอ ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควร จนทำให้ชีวิตพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาอยู่เสมอ เพราะจิตใต้สำนึก จดจำและเชื่ออย่างยิ่งแล้วว่า ไม่ดีพอ ไม่เหมาะสม ไม่คู่ควร และยังขัดขวางศักยภาพในการบรรลุสู่เป้าหมายของชีวิตอีกด้วย การโปรแกรมจิตใต้สำนึกเชิงบวก สามารถนำไปสู่ความมั่นใจ ความยืดหยุ่น และความสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดชะตาชีวิตของเราเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จิตใต้สำนึกทำงานได้อย่างทรงพลัง คือความเชื่อ เชื่ออย่างสุดใจ และเชื่ออย่างไร้เหตุผล การฝึกสติและการทำสมาธิเป็นประจำ สามารถนำไปสู่การเจริญเติบโตของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก โดยการส่งเสริมการตระหนักรู้ในตนเอง การควบคุมอารมณ์ การลดความเครียด แม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดอย่างจริงจัง เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองในระหว่างการทำสมาธิ แต่กระบวนการนี้ยังสามารถส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในความคิดและพฤติกรรมได้ การทำซ้ำๆและการสร้างนิสัยนำไปสู่การพัฒนาจิตใต้สำนึกได้ เมื่อเกิดการทำพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถกำหนดความเชื่อ ค่านิยม และพฤติกรรมในทางที่ส่งเสริมการพัฒนาตนเอง โดยไม่รู้ตัว ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ในกรอบความคิด พฤติกรรม และความเป็นอยู่โดยรวมของตัวเราเมื่อเวลาผ่านไป ทั้งสองสิ่งนี้จึงเป็นหลักการซึ่งกำหนดพฤติกรรมของเราในทุกๆสถานการณ์ จิตสำนึกเป็นการรับรู้และการตระหนักถึงพฤติกรรมของตัวเรา ในขณะที่จิตใต้สำนึกคือแรงจูงใจ หรือทำให้เกิดการกระตุ้นในการดำเนินชีวิตได้ตามเป้าหมาย เมื่อทั้งสองทำงานร่วมกันและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เราสามารถสร้างชีวิตที่มีความสมดุลและสุขภาพจิตที่แข็งแรง ทำให้เราเป็นผู้ที่มั่นคงและมีความสามารถ ในการสร้างสัมพันธภาพและความเข้าใจในตัวเองและผู้อื่นได้ และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะและสมรรถภาพที่สำคัญ ในการเป็นผู้นำที่เป็นที่ยอมรับและมีประสิทธิภาพในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น การเข้าใจและพัฒนาจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จและความเป็นไปได้ ทั้งในเรื่องของบุคคลและองค์กรได้อย่างยั่งยืน เสียงเพรียงจาก เอส เทเลซา ถ่ายทอดเสียงโดย The Angels Mind